ตั้งแต่แบบ อนุบาลอะไรเงี้ยชอบเอากล่องดินสอมาทำเป็นบ้านแล้วก็แบบเอายางลบมาทำเป็นเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเหมือนสร้างโลกเล็กๆของเรา ค่ะ
แล้วจากวันหนึ่งที่ของที่เราอะเล่นเล่นเล่นเป็นงานอดิเรกกลายมาเป็นอาชีพแล้วได้เงินมารู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำเงินได้เราอยากให้แบบคนไทยได้มี ของเล่นที่แบบเออราคามันจับต้องได้แล้วก็คุณภาพมันโอเค มิ้งทิพยาจาริชกุลค่ะเจ้าของแบรนด์ Tiny Home Tiny Goods ค่ะ
โอ้โห ทำแบรนด์นี้มากี่ปีละ
ประมาณหนึ่งปีค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เลยไปไงมาไงถึงได้มาทำอาชีพนี้เรียนอะไรมาก่อนจบอะไรมา
อ่า เรียนอ่าศิลปกรรมมกรุงเทพค่ะออกแบบนิเทศศิลป์ทำกราฟิกวาดภาพประกอบทำหนังสือถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นมันเหมือนมีอิสระในการ create งานทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบกับการสร้างสรรค์งานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ open เลย
ใช
ชอ่บอะไรที่แบบเราได้คิด character งานของเราเอง
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
แล้วอาชีพแรกมายังไงคะ
อ่าทำเป็นกราฟิกค่ะอยู่ที่นิตยสารบ้านและสวน ก็คือทำทำงานประจำเป็นฟรีแลนซ์ประมาณสองปีแล้วก็แบบเอ่อประจำประมาณสิบสิบปี
แล้วในช่วงสิบปีนั้นอะเรา ทำอย่างอื่นด้วยไหมในระหว่างที่เราทำงานประจำ
ทำค่ะก็คือมีแบบว่าเอ่อขายของแต่งบ้านเปิดเปิดเพจขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสไตล์ที่เราชอบก็จะแบบเป็นแบบมินิมอลหน่อยอะไรเงี้ยดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นงานไม้ตอนเริ่มแรกเลยคือขายเหมือนช้อนไม้จานไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คนก็ชอบซื้อไปแบบถ่ายรูปลงไอจีอะไรสมัยนั้นแรกๆเออพอช่วงโควิดค่ะทุกคนก็เหมือนแบบต้องใช้ชีวิตในบ้านอย่างอย่างเราทำงานประจำอย่างเงี้ยก็ต้องย้ายมาเป็น work from home ใช่ไหมคะทุกคนก็มีมีเวลาว่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบ หาอะไรทำใกล้ๆตัวก็คือแบบปลูกต้นไม้เลี้ยงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเริ่มทำแบรนด์ที่สองก็คือชื่อว่า Sip a Tree ก็คือขายต้นไม้ไม้ประดับไม้ใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าช่วงไหนอินกับอะไรก็จะไป ไปแต่ทางนั้นอย่างเดียวเลยค่ะ
สุดตัว
ก็สุดสุดเหมือนกัน <laughs> ก็สุดเหมือนกันค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของ Tiny Home Tiny Good นี่มาจากอะไรคะ
อ่าเราเป็นคนชอบของของจิ๋วมากแบบว่าอะไรที่แบบเป็นเล็กๆนี่จะชอบมาก
ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือถ้าแบบย้อนไปเลยคือตั้งแต่แบบ อนุบาลอะไรเงี้ยชอบเอากล่องดินสอมาทำเป็นบ้านแล้วก็แบบเอายางลบมาทำเป็นเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเหมือนสร้างโลกเล็กๆของเราประมาณนั้น เพิ่งมาเริ่มซื้อของซื้อของได้ก็คือช่วงที่แบบเออเราเริ่มทำงานเริ่มมีรายได้อะไรเงี้ยคือเราก็ไปไปโฟกัสกับพวกโมเดลจิ๋วๆของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะก็คือซื้อสะสมเก็บไว้
ไอ้โมเดลจิ๋วอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างเช่นแก้วถ้วยอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่มันจะเป็นอ่าเป็นอาหารชุดเล็กๆเป็นเครื่องใช้ในครัวเป็นขนมเป็นแบบของใช้ในบ้านกระจุกกระจิกคือแบบมันเห็นแล้วแบบคือมันกรี๊ดเลยคือชอบแล้วก็ detail งานของเขาคือแบบ มันละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเหมือนแบบเริ่มสะสมเริ่มซื้อเก็บมาเรื่อยๆค่ะ พอเราเอามาถ่ายรูปโพสต์ลง ไอ จี เซตถ่ายคือเราสนุกกับการได้ setting การอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเพลินดีแล้วมันก็เป็นช่วงที่ทำให้แบบมันหายเครียดอ่ะ ก็ก็เริ่มเซตถ่ายเริ่มหาเฟอร์นิเจอร์หาแบบตุ๊กตามาถ่ายเล่นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นแบบแค่แบบชอบเฉยๆเป็นงานอดิเรกไม่ได้ไม่ได้แบบทำเพื่อแบบธุรกิจเลย
คราวนี้พอเราซื้อมาเยอะแล้วหามาเยอะแล้ว customize ชิ้นแรกของเรา
เป็นเอ่อทำโซฟาให้น้องเหมือนแบบพยายามพยายามจะหาซื้อแล้วมันก็มันก็อาจจะไม่ถูกใจหรือที่ถูกใจก็ราคาค่อนข้างแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบโอเคลองทำเองก็วัดแบบ วัดแบบง่ายๆเลยก็คือเอาตัวน้องมาลองนั่งแล้วก็แบบวัดว่าเออเวลาน้องนั่งระยะมันเท่าไหนยังไงคือเราไม่ได้มีความรู้เรื่องสเกลอะไรมากเราไม่ได้แบบเรียนด้านการออกแบบเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเงี้ยมาก็ก็วัดเอาสดๆตรงนั้นเลยแล้วก็เริ่มทำแบบ pattern ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เย็บจากแบบจากง่ายๆแบบจากห้าร้อยบาทที่แบบสั่งออนไลน์มาแบบมันก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันแรงมันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็เย็บไปมั่วๆแล้วก็ขึ้นเหมือนขึ้นตัวอย่างมาแล้วก็แบบบูดเบี้ยวไปหมดเลยเย็บมือก็แบบแทงเข็มไม่เข้าอะไรเงี้ยเพราะเราแบบลองใช้หนังเทียมเลยตอนแรกมันก็มันก็ยากไปหมดแล้วก็เละไปหมดแต่แบบเออมันก็ออกมาเป็นเป็นชิ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถ่ายรูปแบบโพสเล่นๆในกลุ่มว่าเออทำโซฟาให้น้องอะไรเงี้ยแล้วก็มีเอ่อเพื่อนในกลุ่มแบบเฮ้ยทำทำขายได้เลยนะแบบทำสิเดี๋ยวจะซื้อเราก็แบบ ซื้อจริงเหรอคือแบบมันมันขี้เหร่มากเลยนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มกลับมาดูว่าแบบเฮ้ยมันจะทำยังไงให้มันดูดูดีขึ้นหรือว่าแบบ
เออ
ทำให้มันดูเป็นงานที่ใช้ได้จริง
นี่อันนี้คือชิ้นที่เป็นชิ้นแรก
ใช่ค่ะอันนี้คือแบบเป็นอันแรกที่เหมือนแบบทำเล่นที่บอกว่าเออลองลองทำดูแบบอยากทำเฟอร์นิเจอร์น้องแล้วคือพอมันทำออกมาคือมันก็แบบ
อ่า
มันขี้เหร่มากเลยเพราะว่าแบบเรา
อันนี้ใช้เวลาทำใช้เวลาทำกี่วันก่อน
ก็น่าจะวันเดียวแหละวันสองวันอะไรเงี้ยเหมือนแบบเย็บขึ้นมาแล้วก็มานั่งเย็บมือทีหลังประมาณนั้น
ไม่เรียก ไม่เรียกขี้เหร่แล้วนะ
ไม่มันแบบรูปทรงมัน
ดูทุกคน ถอดออกมาได้อย่างนี้เลย
มันก็แบบว่ายังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะเรายังไม่รู้ว่าเออเย็บยังไงทำแบบไหนให้มันแบบโอเคอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่เริ่มทำ
อืม จุดเริ่มต้นที่ข้างล่างเป็นไม้มาซ่านะ
เป็นไม้บา ใช่ทำ
ไปซื้อที่ร้านสมใจนะคะ
ใช่
ส่วนด้านหลังถ้าอยากให้ประคองชีวิตอยู่ได้ก็ติดสกอตเทปแบบนี้ เฮ้ยแต่มันว้าวมากเลยอะ
คือเหมือนมันเป็นแบบตัวอย่างอันแรกจริงๆว่าแบบเออถ้าเราทำเราจะทำเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วเราค่อยแบบ ปรับค่อย develop มาเป็นงานชิ้นปัจจุบัน ช่วงที่เราแบบสะสมของโมเดลแรกๆอ่ะเราเคยสั่งเอ่อพี่ช่างคนนึงเนี่ยทำทำงานทำงานไม้ให้เพื่อแบบใช้เล่นกับตุ๊กตาแล้วก็เลยเอ่อทักไปไปถามเขาทีนี้เขาก็บอกว่า เอ้ยได้ครับแบบตอนนี้ว่างมากอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น
หนูก็ว่างพี่ก็ว่าง
คือมันเป็นช่วงแบบโควิดคือทุกคนคือแบบมีผลกระทบหมดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเราก็เริ่มแบบ ทำไซส์ส่งให้ช่างโดยที่แบบเราก็วัดง่ายๆนั่นแหละจากตุ๊กตาเราแล้วก็เหมือนแบบส่ง reference เอารูปให้พี่เขาดูว่าเออพี่หนูอยากได้เป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย
รูปนี่วาดประมาณไหนให้เขา
คือขีดเป็นเส้นเลยอ่ะเส้นเหมือนแบบก้างปลาเลยก็คือขีดขีดว่าตรงนี้เอ่อพนักตรงนี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองมิติแบบกิ่งก้านอย่างนี้เลยปะ
ใช่แบบนั้นเลยเพราะว่าคือจริงเราก็แบบเราทำทีดีไม่เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้พี่เขาคงเข้าใจแหละเราก็เลยทำสายแค่นั้นส่งไปให้ช่างแล้วก็แบบรอแป๊บหนึ่งก็คือได้งานออกมาได้งานออกมาแล้วคือเอ้ยก็โอเคนะคือแบบพี่เขาพี่เขาคือเข้าใจคุยรู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคฉันได้ช่างคู่ใจแหละ
เออ แล้วเฟอร์ชิ้นแรกที่พี่ช่างทำมาให้ ตัวไหนคะ
จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ก็คือเป็นเก้าอี้ตัวนี้เลยก็คือเราทำเป็นแบบงานเบาะเอง แล้วก็พี่ช่างก็คือจะทำเป็นเป็นทรงเก้าอี้แบบนี้มาให้แล้วก็ แล้วก็มาประกอบกันเหมือนเราอยากทำงานที่แบบได้ทำงานร่วมกันกับช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือช่างทำไม้ แต่มิ้งก็จะทำงาน
ใช่
soft furnishing เอง
ใช่ค่ะ
มันเย็บไม่ง่ายนะ แล้วมันจิ๋วด้วยนะ
มันก็ คือช่วงแรกก็คือแบบผ้าแต่ละชนิดมันก็ใช้แบบการ setting จากไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคือเราก็ลองอยู่เป็นแบบเป็นเดือนเลยโดยการแบบลองเย็บเสียแบบเย็บลองเย็บอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าโอโอเคมันมันเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างและเริ่มดูดูดีขึ้นจากแบบงานชิ้นแรกที่เราลองทำอะไรเงี้ยค่ะ
พอโพสต์ลงไปในกรุ๊ปปั๊บเป็นยังไงบ้าง feedback
เหมือนพอเราพอเราโพสต์ไปในกลุ่มเนี่ยเราเปิดเป็น pre-order เพราะเราไม่แน่ใจว่าจะมีคนสนใจจริงๆหรออะไรเงี้ยก็แบบโพสต์ไปแล้วก็เฮ้ยมีคนมาสั่งเริ่มแบบจากหนึ่งออเดอร์คือตอนแรกเหมือนโพสต์ไปก็เงียบๆแบบเราก็แบบใจไม่ดีว่าเออสงสัยมันก็คงขายไม่ได้แหละอะไรเงี้ยก็เริ่มมาหนึ่งออเดอร์สองออเดอร์สามออเดอร์ไปเรื่อยๆเลยทีนี้มันก็ไหลไหลไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเฮ้ยจริงดิแบบเขาซื้อจริงหรออะไรเงี้ยแบบทั้งหมดประมาณแบบสี่สิบห้าสิบตัวได้คือล็อตแรกที่เปิดเปิดขายในวันแรกอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นขายตัวละเท่าไหร่
หกร้อยเก้าสิบประมาณประมาณนั้นค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอยากทำราคาให้มันแบบมันจับต้องได้เพราะเราเคยแบบซื้องานต่างประเทศคือแบบเป็นหลักพันหลักสองพันอะไรเงี้ยซึ่งงานเขาก็ดีดีมากจริงๆแต่ว่า เราอยากให้แบบคนไทยได้มี ของเล่นที่แบบเออราคามันจับต้องได้แล้วก็คุณภาพมันโอเคอะค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์เรามีอะไรบ้างคะดูจริงจังเนาะเฮ้ยมันเหมือนจริงมากอะ
ก็ ตอน ตอนตอนนี้ก็จะมีเป็นเออเป็น armchair ตัวตัวเดี่ยวอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเป็นโซฟาสามที่นั่ง
เฮ้ยมันใหญ่มากเลยอะอุ้ยมันแยกได้ด้วยเหรอ
อันนี้ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือสามารถสามคือเราขายเป็นเออเป็นเบาะเปล่าๆเพื่อให้ลูกค้าไปเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถสั่งเบาะแยกได้ด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้คือแกะออกมาได้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
แกะได้หมดเลย
แล้วมีอะไรอีกคะมีเบาะละอุ้ย
<laughs> นี่มันจะ
นี่คือนี่คือต่างปะมีน้ำต่างให้ด้วยปะ
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรอีก
ก็เป็นสองที่นั่งอันนี้ก็คือเหมือนแบบเออถ้าพื้นที่มีมีแบบน้อยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้
armchair โซฟา อ่า
น้อยๆนี่ก็ทำเป็นสองที่นั่งให้
อ่า
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเตียงไม้คือคือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างจะเป็นไม้สักหมดเลย แล้วก็เอ่อเป็นเครื่องชุดเครื่องนอนนี้แล้วก็เย็บเครื่องนอนเองเป็นแบบผ้าฝ้ายญี่ปุ่นผ้าฝ้ายใช่ค่ะ
อันนี้ด้วยเหรอ หมอนอันนี้ด้วยอะนะ
ใช่ ก็คือเย็บเย็บเก็บ งานเอง
แล้วอันนี้ด้วยผ้าห่ม โอ้ทำไมเราต้อง
ใช่ค่ะ
detail ขนาดนี้อะคะ
ให้มันเหมือนจริงอันนี้ก็แบบสามารถใช้ได้สองด้านแบบเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยสามารถสลับเล่นได้
อ่า อืมอันนี้เหมือนเข้านอนโรงแรมด้วย
หมอนก็สอง หมอนก็สองสีอะไรอย่างงี้
เออ two-tone
ใช่ค่ะเป็นชิ้นส่วน
และอันนี้อะคะ
อันนี้ก็จะเป็นงานไม้ของที่พี่ช่างทำก็คือรอประกอบค่ะ
สวยมาก
ก็จะเป็นชิ้นส่วน
อันนี้ก็คือเข้าจอยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โหเหมือนของจริงเลยอะของจริงก็ต้องเข้าจอย อันนี้ก็คือจริงจังนะ โห แล้วเอ่ออนาคตเฟอร์นิเจอร์ตัวไหน ที่จะออกใหม่คอลเลกชันหน้า
อ๋อคอลเลคชันที่อะไรจะทำตอนนี้ทำเป็น อันนี้ค่ะ
อ่า
เป็นเหมือนเก้าอี้บาร์จะทำเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็เป็น stool อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ลองลองทดทดลองแบบสานหนังดู
มันเป็นหนังสาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้กำลังกำลังกำลังจะทำ pre-order อยู่
ชอบอะที่ ที่ใช้หนังแบบเป็น พี วี ซี หนังอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันทำให้เราแบบสั่งผลิตได้อีก
ใช่ใช่เพราะว่า
เยอะๆในคุณภาพคิว ซีที่เท่ากัน
ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นหนังแท้คือเรื่องของ texture ด้วยแล้วก็เรื่องของแบบเอ่อสต็อกหนังด้วยอะไรเงี้ยมันจะคุมไม่ค่อยได้บางทีแบบลูกค้าอยากได้สีดำก็บางทีต้องรอแบบกว่าหนังดำจะเข้ามาอะไรอย่างงี้อีกค่ะ
อ๋อ
คือเราอยากให้ราคามันไม่ได้แรงมาก
อืม ให้คนไทยจับต้องได้
ใช่
มีลูกค้าเอาตุ๊กตาอะไรมาให้เราทำบ้าง
มีเป็นแบบ figure ผู้ชายแบบหุ่นล่ำอะไรเงี้ยตัวใหญ่ๆก็แบบเอออยากได้โซฟาทำให้หน่อยได้ไหมแล้วก็แบบงงๆแต่ก็โอเคค่ะได้ก็มีการปรับไซส์ปรับเอ่อความสูงความกว้างอะไรเงี้ยเพื่อให้เข้ากับตุ๊กตาของเขาอันนี้ก็จริงๆมันก็สนุกดีนะคะแต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเพราะว่าเราต้องแบบลองทีละชิ้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนยังไม่ได้เปิด รับเป็น custom มากเท่าไหร่แต่จริงๆก็ทำได้ค่ะ
แล้วพอเขาถ่ายรูปกลับมาให้เราดูเรารู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเออน่ารักคือเหมือนลูกค้าแต่ละคนก็จะมีความ create ของตัวเองในการถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยจัดเซตพร็อพอะไรเงี้ยแต่ละคนก็ต่างกันต่างสไตล์แล้วก็รู้สึกว่าเราชอบดูรูปพวกนั้นเหมือนกันแล้วยิ่งมันเป็นรูปที่มีงานเราอยู่ข้างในรู้สึกแบบอืมดีอะไรเงี้ยค่ะ
คิดว่าตอนเนี้ย ที่ทำงานอยู่กับตอนที่ทำงานออฟฟิศอะ feeling แตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะเพราะว่าเหมือนตอนทำออฟฟิศเนี่ยคือ มันเป็นงานคล้ายๆแบบเป็นงาน routine ที่แบบ คล้ายๆเดิมงานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกคือแรกๆมันก็เป็นงานที่เราทำได้แหละมันทำไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกมันมีความแบบ เออเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆได้ create ได้แบบได้ทำอะไรของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
และจากวันหนึ่งที่ของที่เราอะเล่นเล่นเล่นเป็นงานอดิเรกกลายมาเป็นอาชีพแล้วได้เงินมารู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำเงินได้ เป็นเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งซึ่ง คนคนส่วนใหญ่ที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้ว่ามันมีแบบกลุ่มคนพวกนี้อยู่เขาก็รู้สึกว่าทำไปทำไมแบบทำไปขายใครอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะนั่งอธิบายว่าอะไรแต่ว่าพอเราขายแล้วเนี่ยมันมีลูกค้าจริงๆมีคนชอบจริงๆมีคนรอซื้อแบบติดตามอะไรเงี้ยก็แค่นั้นก็รู้สึกโอเคมาก เราคิดที่เราเราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบหมดเลยคือแบบ ไม่ว่าเราจะ create เราทำแบรนด์ไหนขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าเราจะเลือกจากสิ่งที่เราชอบพอเหมือนแบบเราได้ทำสิ่งที่เราชอบแบบมันจะ มันจะอัตโนมัติเลยว่าแบบมันจะไปยังไงต่อมันจะแบบ ไปทางไหนอะไรคือเหมือนเราจะรู้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเหมือนได้ลงมือทำจริงๆอ่ะ พอยิ่งมันมีความสุขอ่ะมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันเลยค่ะ ถ้าเราคิดมัวแต่คิดว่าแบบจะทำอันนี้จะทำอันนี้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่ออกมาเป็นชิ้นสักทีคือแบบอย่างน้อยถ้าเราลองเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันได้หรือเปล่าหรือว่าแบบพอลองแล้วมันมีปัญหาอะไรตรงไหนคือมันสามารถจะแก้ไขได้ไหมลองปรับได้ไหมอะไรเงี้ย คือคือเชื่อว่าทุกคนถ้าแบบตั้งใจอ่ะมันน่าจะสามารถทำอะไรได้ออกมา อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ